สวัสดีท่านพ่อจุรวยทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง FC พอพารวยครับ กลับมาเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไม่ว่าจะไปทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหวยหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเลยทีเดียวครับ กลับมาพบกันในรอบของวันอังคาร ที่ 24 ตุลาคมเนาะ 24 25 26 โอ้แป๊บๆจะสิ้นเดือนแล้วเนาะ แล้วก็อย่าลืมครับที่สำคัญเนาะ แอดบอกแล้วว่าทุกๆ ปลายเดือนแอดหลังวันที่ 25 ก็คือคืนที่ 25 เป็นต้นไป อย่าลืมมาดูในช่อง YouTube ของแอดนะ แอดบอกแล้วว่าทุกคืนวันที่ 25 แอดจะลงแนวทางขนมไทยไปให้เนาะพร้อมกับ ออมสินนะครับ แนวทางทั้งวันอังคารวันนี้จะเป็นยังไงก็มาลุ้นมาเชียร์ด้วยกันครับ ไปสรุปแนวทางวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ ทั้งลาวทั้งฮานอยใครเฮงใครปังบ้างเนาะ หน่อยก็ลาวก็แหม่ ให้เด่นผิดแล้วก็เจาะผิดไปตัวเดียวด้วย โอ้โห แม่เจ้าจริง ๆ เลยไป เฉพาะกิจครับ1ขอไปเฉพาะกิจ 916 ล่าง 73 พิเศษครับ 849 ล่าง 86 ปกติครับ 844 ล่าง 10 VIP 757 ล่าง 13แน่นอนจริง ๆ เลย วันนี้สายรูดก็ต้องขออภัยเนาะมาแค่ 2 รอบเอง นะครับ <coughs> ส่วนเด่นวันก็ มาอยู่นะ เด่นวันมาอยู่เนาะ เด่นวันนี่ 6 ก็มานะครับ 7 ก็มา 6 มา 7 มาเด่นวันนะโอ้โหนะ0กับ 2 ไม่มาก็ต้องขออภัยนะ แนวทางก็ยังเป็นแนวทางเนาะเห็นไหมให้ 313 บอกแล้วมันก็มามันจะชอบมา 2 ตัวที่แอดบอกเสมอเนาะ ให้ 3 ตัวไว้เนี่ยอย่างเงี้ย68 ก็เห็นไหมถ้าใครตัดเล่น 68 ก็มาเห็นไหม6886 อย่างเงี้ยชอบรอบไหนไปรอบนั้นเนาะ แอดให้เสมอครับว่าเฉพาะกิจพิเศษปกตินะ ชุด 3 ตัวที่เคยให้ไว้ตลอดจะให้ไว้อย่างเงี้ยเนาะ3รอบ อะไรมามั่งอ่ะ68 มาแน่นอนเนาะในรอบเนี่ยแล้วก็ 13 ก็มา VIP อย่างเงี้ย อ้าว ก็เล่าสู่กันฟังเฉยๆเนาะอ้าวอย่าลืมครับหวย นิทางหวยแนวทางการคำนวณมีเข้ามีหลุดเสมอพี่น้องนะ ก็คนที่เข้าใจแอดก็ยินดีด้วยที่ ท่านเข้าใจแนวทางการเสี่ยงโชคเนาะ <coughs> ขออภัยครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็จะมาดราม่ามาคอมเมนต์แนวกวนๆหน่อยงั้นก็ไปไกลๆเลยครับแอดก็บล็อกแค่นั้นแหละ <laughs> 2 ทุ่มครับสาวฝั่งของเราพัฒนาแม่ตัดสินใจพลาดครับจะลงจะให้เด่น 8 เด่น 5 แล้วใจมันรัวเรครับ เลยตัดสินใจเป็น 95ถ้าให้ 85 ก็เจาะรัวๆแล้วเนาะ487 ครับล่าง 84 โอ้โห 84 87ว่าซาลาวเห็ดอีกแล้วมันนี่เห็ดอีกแล้ว ให้อะไรครับให้ 94 มา 84 อ่ะ ก็มีเข้ามีหลุดเนาะสำหรับลาวก็ดีนะครับอย่างไงก็ไปเตือนต่อไปตามกันต่อครับวันพุธเนาะ เฮงปังอยู่พี่น้องเจาะ496เจาะ49 86แล้วก็13ครับ มาไปกันต่อครับสำหรับรอบวันที่24ครับอังคารที่24ตุลาคมเนาะแนวทางเที่ยวฮานอย4รอบนะครับ อย่าลืมนะครับชอบรอบไหนก็จับจองกันไปเนาะอย่าไปตะบี้ตะบันตามทุกรอบมันไม่ดีนะครับ หรือถ้าใครมีกำลังพอ4รอบก็ตามนั้นครับก็ดูแนวทางแล้วประกอบกับสิ่งที่ท่านมีหรือสิ่งที่ท่านได้มาก็ เอามาวัดกันดูแล้วก็ค่อยไปแต่ละรอบเนาะยังไงก็ขอให้เฮงให้ปังครับเฉพาะกิจ05พิเศษ76ครับปกติ32 VIP 90อ้าว ตรงรอบไปก่อนเนาะ อย่างเมื่อวานนี้ก็6886เป็นไงแตกตุ้มเหมือนกันนะครับรอบพิเศษรอบเดียวเนาะ86ตรงๆเมื่อวานนี้ ยังไงก็ต้องขออภัยแล้วกันนะครับ เด่นวันครับ2648ครับเมื่อวานนี้48มารัวๆที่ลาวนะครับเนาะ ไม่แน่วันนี้อาจจะมาฮานอย มันชอบเป็นอย่างนี้ผัดกันรุกผัดกันเล่นอย่างนี้นะ <laughs> ไซเบอร์5500ครับยังไงก็วันอังคารสถิติเนี่ยวันอังคารเบิ้ลเยอะที่สุดแล้วนะครับเนาะไม่รู้สิว่าอังคารนี้จะเบิ้ลไหมหลังจากอังคารที่ผ่านมาไม่เบิ้ลเนาะ มาดูกันว่า มันจะกลับมาเป็นสถิติวันอังคารจอมเบิ้ลไหมเนาะอ้าว ชุดนอกตารางก็เจาะให้เน้นให้หมดแล้วเด้อ ยังไงก็ตรงรอบไปก่อนค่อยสลับรอบส่วนแนวทางเจาะท่านอยากสลับรอบอยู่แล้วเพราะแนวทางแอดมันสลับรอบเยอะก็สุดแล้วแต่ท่านเนาะแต่เน้นตามรอบไปก่อนนะครับ ขอให้ปังพี่น้องขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมครับดูแนวทางแล้วฝากกดไลค์ให้หัวใจกำลังใจเป็นแอดให้หัวใจเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเด้อ ยังไงก็ดีก็บอกต่อนะครับบอกเรา90ด้วยการแชร์บอกเพื่อนๆต่อเนาะแนวทางดีๆร่วมเฮงร่วมปังร่วมกันขอบคุณพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ